สวัสดีครับฝนค่ำคืนนี้นะครับก็จะมีฝนที่ กาญจนบุรีนครปฐม นครสวรรค์ อยุธยาลพบุรีกำแพงเพชรพิจิตรนี้จะเป็นช่วงดึกๆหน่อยนะครับแล้วก็ปทุมธานีก็เหมือนกันนะครับก็จะเป็นช่วงประมาณสัก3 ทุ่มนะครับ2 ถึง 3 ทุ่ม ตกหนักก็จะมีกาญจนบุรีนครปฐมนะครับปทุมธานีด้วย นะครับนอกนั้นก็เป็นฝนกระจายเบาๆ นะครับส่วนภาคตะวันออกก็จะมีฝนนะครับที่ จันทบุรีแล้วก็ตราดนะแล้วก็สระแก้ว นะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ตอนนี้มีฝนที่นครราชสีมานะครับซึ่งดึกๆฝนชุดนี้นะครับประมาณสัก 4-5 ทุ่มนะก็จะเคลื่อนที่เข้าไปที่ บุรีรัมย์สุรินทร์พอมีอยู่นะครับแต่ว่าเป็นฝน บางอำเภอนะครับเพราะนั้นอีสานใต้ ค่ำคืนนี้ยังพอมีฝนอยู่บ้างนะครับ ย้ำว่าไม่ทุกอำเภอนะครับเป็นฝนกระจาย นะ ส่วนดึกๆนะครับประมาณสักตี 3ตี 4นะจะมีฝนที่บึงกาฬ นะนครพนมนะที่ติดกับแม่น้ำโขงช่วงตอนบน นะครับอาจจะมี จังหวัดหนองคายด้วย นะครับ นะอันนี้คือฟ้าฝนในค่ำคืนนี้ต่อคืนนี้นะครับโอเคนะครับอย่าลืมนะครับฝนตกหนักอยู่บางจุดนะฮะ ก็คือมี ปทุมธานีกาญจนบุรีนครปฐม นะครับ นะก็ขอให้พ่อพี่น้องนะครับ รอรับฝนนะครับ ท้องที่ไหนฝนตกบ้างครับรบกวนพิมพ์มาหน่อยนะครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับ